ละเบิ่งหญิงตอนเลิกงาน 5 โมง ย่างสวยๆ งามๆ มอๆ แม่ๆ คือบ้านคือเมืองเขาบ่เป็นดอกสู มื้อนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เฮาก็เลยต้องใส่หมวกกันฝนไว้ <laughs> หยอกๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแนวหัวหน้าฉันซื้อมาให้ลูกนางไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียน อีนี่ก็ดื้อก็มึนเอาของหลานมาเล่นบัดนี้ กลับมาฮอดห้องบัดนี้หญิงเอ้ย ลมพัดแฮงบักคัก คนตัวน้อยๆ จั่งเฮาเลยสิปิว <laughs> เอฟซีก็สิว่าเนาะ แนวสิปิวบ่แม่นเจ้าเด้ ผ้าเจ้านั่นน่ะ ส่งในหัวขาดเจ้ามันสิปิวไปห้องอื่นเด้บัดนี้ <laughs> เสร็จแล้วฉันก็สิมาหาเช็ดหาถูทำความสะอาดห้องครัว เพราะว่ามื้อเช้าอุ่นแนวกินไว้ก่อนไปเฮ็ดงาน ฟ้าวหลายบ่ได้เฮ็ด หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิก 2 ทุ่ม นางก็รีเควสแนวกินว่ามื้อนี้อยากกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ก็พอดีมีวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็น ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอาไก่บ้านพันปีของเฮามาละลายไว้ก่อน หลังจากนั้นเฮาก็สิไปหาไงเอาหน่อไม้ส้มพันปีของแม่ย่าเฮาออกมาไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาทำการล้างผักยางตางหญ้าที่เหลืออยู่ในตู้เย็นบัดนี้ ตอนนั่งเฮ็ดงานฉันก็ลุ้น ฉันก็ระลึกอยู่เด้หญิงว่าผักอีตู่ฉันเหลือในตู้เย็นบ่ ฉันคลับคล้ายคลับคลาว่าเหลือแต่ใบโหระพา แต่ก็อย่า คันมันเหลือแต่ใบโหระพา ฉันก็สิใส่ใบโหระพาแหละให้พวกเธอเบิ่ง ใส่แกงหน่อไม้ส้ม <laughs> แต่แต้มบุญก็ยังหลายอยู่ เหลือผักอีตู่อยู่ค่ะ แต่ว่าใบหล่นก็เบิดแล้วเด้ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการล้างหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มของฉัน ถึงแม้มันสิส้มน้อยส้มหลาย เฮาก็สิบ่มานั่งทำการซิมดอก สแตนดาร์ดของฉันก็คือล้างสามน้ำเพื่อความอุ่นใจค่ะ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็เหลือตะไคร้อยู่หัวเดียว เฮาก็สิมาทำการทุบๆ แบบนี้ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ จากนั้นก็สิมาทำการปอกหัวหอมแดง ปอกหัวหอมแดงเสร็จแล้ว เฮาก็สิทำการปอกตะไคร้ไว้ <laughs> ฉันว่าปอกหยังก็ว่าหั่น ปอกหัวหอมแดงแล้วก็มาทำการปอกกระเทียม เนี่ย เว้าผิดเว้าถูก เว้าลัดหน้าลัดหลังก็แม่นฉันนี่ล่ะ หาลางเทื่อต้มไข่ก็ว่าทอดไข่ เอฟซีก็สิว่าเนาะ นี่ล่ะยายมันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า เว้าผิดเว้าถูกนั่นนะ <laughs> เอา มันก็เป็นการทดสอบเอฟซีเนาะสู ว่าตั้งใจฟังฉันเว้าบ่ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักพริก กระเทียม หัวหอมแดงมาทำการตำโขกๆ ให้มันแหลก เสร็จแล้วก็สิมาซอยผักยางตางหญ้าที่เฮาล้างเตรียมไว้บัดนี้หญิงเอ้ย แล้วเบิ่งผักแต่ละอย่าง ผักหอมนี่เกียบแม่นเปีย ฉันว่าใส่ได้แต่หัวมันพู้นล่ะ <laughs> ผักหอมนี่ว่าคักแล้ว ตัดภาพมาที่ผักอีตู่บัดนี้ ว้าย แทบสิบ่ได้เด็ดค่ะ เพราะว่าใบมันหล่นหมดแล้วเนาะสู <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเตรียมหม้อพันปี ก็เอาไก่บ้านที่เฮาละลายไว้นั่นล่ะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องที่เฮาตำเฮาโขลกไว้ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ จากนั้นเฮาก็สิมาใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของฉันก็สิใส่ของแบรนด์อรดีคือเก่า เสร็จแล้วก็สิตามด้วยเกลือ จากนั้นก็ใส่รสดีจักเคิ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยผงชูรสจัก 3 ช้อน <laughs> หยอกๆ ค่ะ เคิ่งช้อนคือกัน เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาขึ้นไปค้างไฟบัดนี้ แล้วเฮาก็สิทำการคั่ว คั่วไปเรื่อยๆ ก็คั่วจนน้ำมันแห้ง กะว่าให้มันหอมไปทางไหม้พู้นละ ปลาร้าแบรนด์อรดีนี่เขาเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเด้อหญิง เวลาที่เอามาเฮ็ดเมนูแกงเมนูต้มนี่บอกเลยว่าหอมบักคัก เสร็จแล้วเฮาก็ใส่น้ำล้างครกของเฮาลงไป จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้รอจัก 5 นาที จากนั้นเฮาก็สิมาทำการเปิดฝาหม้อ แล้วก็ใส่นางเอกของเฮาก็คือหน่อไม้ส้มค่ะ สูตรอื่นเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกบ่ บ่รู้ แต่ส่วนฉันใส่ค่ะ บอกเลยว่าปลาแดกนี่บ่ใส่แต่ต้มจืด <laughs> พอแต่ใส่หน่อไม้ส้มลงไปก็ปิดฝาไว้จัก 3 นาที หลังจากนั้นเฮาก็สิตบท้ายด้วยผักอีตู่กับต้นหอมเหี่ยวของเฮานั่นล่ะลงไป เสร็จแล้วก็สิทำการคนๆ โคเล่โคเล่ให้ผักมันยุบ จากนั้นเฮาก็สิทำการซิมรสชาติว่าพอดีไป ซิมเบิ่งแล้วเค็ม โยนถิ่มให้หนูอยู่หลังห้องกิน <laughs> หยอกๆ แซ่บค่ะ แนวกินเฮาก็สิมีอย่างเดียวบ่ได้ ก็ไประลึกชาติได้ว่าเหลือไส้กรอกอยู่แค่ข้อเดียว ฉันก็สิเอามาทำการทอดตื่มกันซะ สูตรเดิมค่ะ ทอดน้ำ หลังจากที่เฮาทอดไส้กรอกจนสุกเหลืองหอมแล้ว เมนูเฮาก็ทันได้จบเด้ นี่ค่ะ แม่นหยังนี่ คูลูแหล่ๆ ใหญ่ๆ นี่ กะหม่ำเนื้อจากน้องว่าว่านั่นล่ะ ฉันก็สิเอามาทำการแผ่ครึ่งแล้วก็ลงไปทอดแบบนี้เลย แต่ว่าคันไส้กรอกสองข้อมันก็สิได้น้ำมันหลายแม่นบ่ อันนี้ทอดข้อเดียว น้ำมันจากไส้กรอกมันเลยมีส่ำนี้ เฮาก็สิเติมน้ำมันพืชลงไปนำ เพื่อจะบ่ให้ทอดหม่ำมันแห้งเกินไป คนไปคนมาจนหม่ำมันยุบเอาใหม่ จนหม่ำมันสุกก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เว้าหยังก็ไปทั่วทีปตลอด เว้าผิดเว้าถูกเด้ฉันนะ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาทำการคนแจ่วกินกับแกงหน่อไม้ส้ม เอ๊ะ หญิง เป็นหยังมื้อนี้ฉันคือเว้าผิดดูแท้วะ อันนี้ฉันก็มาพากย์เสียงยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานเด้นี่ หรือว่ายังบ่ทันได้กินกาแฟวะ คาเฟอีนบ่เข้าเส้นเลือด ก็เลยเว้าผิดเว้าถูกเว้าปิ้นท้อง เอฟซีก็สิว่าเนาะ บ่ เจ้าอย่ามาเว้าอยู่นี่ เจ้าพากย์เวลาใดเจ้าก็เว้าผิดคือเก่าล่ะว่าติ <laughs> เวลา 3 ทุ่มตรง อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของเฮาก็ได้กลับมาแล้ว ฉันก็ไล่ขายนางไปหาอาบน้ำอาบใน ส่วนเฮาก็สิเตรียมเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยรอเขาคือเก่า เสร็จแล้วก็เตรียมมาหาพาข้าวลงค่ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน ก็บ่ต้องถือหยังมา คือเก่า สูตรเก่าสูตรเดิม กับแกล้มมาหาเอาพี้ น้ำเก๊กฮวยสามขวดก็พอ <laughs> บอกแล้วกับข้าวนี่ฉันบ่ค่อยเน้น เอากะสเต็ปเฮาเนาะ ข้าวบ่เน้น เฮาเน้นฮวงมันค่ะ <laughs> และนี่ก็คือผลงาน 20 นาทีผ่านไป เกลี้ยงมินลินจนเกือบไม่ได้ล้างถ้วยค่ะ